ของจริงต้องมาอาวุธเราต้องมีปาไปทีเลย 5,000 เพชร ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นกิจกรรมปาลูกดอกรับของรางวัลเพื่อที่เราจะหาวงแหวน 400,000 ปี กับพวกอาวุธลับชั้นหายาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเราจะได้ไหม ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย อย่างเกม Ragnarok X Next Generation ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ กับแพ็กเกจสุดคุ้ม และแพ็กเกจโคตรคุ้ม ยิ่งเราซื้อมากก็จะได้ราคาพิเศษไปอีก นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบิดเทพมรณะชีวิตนิรันดร์โปเกมอนยูไนการเติมเกมก็ง่ายๆ แค่เราทัก Facebook หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ก่อนที่เราจะไปปาเป้ากันนะครับ เราสามารถหาของฟรี พวกดาบแยกวิญญาณ กับขนนกยุงเนี่ย ได้จากภารกิจรายวันเลยครับ มันจะได้รับจากหีบพวกนี้กับหีบรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยากพอสมควร นอกจากนี้นะครับเขายังมีในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามา กิจกรรม Happy Card ให้เราเติมเงินถึงตามจำนวนที่เขากำหนด ถ้าเติม 3 ครั้ง จะได้รับใบสมัครคูณ7 1 ใบด้วยกัน ถ้าเติมครบ 5 ครั้ง จะได้รับโบนัส EP 24 ชั่วโมง ถ้าเติมครบ 7 ครั้ง จะได้รับหีบอุปกรณ์ชั้นยอด และถ้าเติมถึง 9 ครั้งนะครับ จะได้รับหีบอุปกรณ์ชั้นยอด บวกกับวงแหวน 100,000 ปี ซึ่งก็จะเป็นวงแหวนวิญญาณจระเข้ยักษ์ ความสามารถของวงแหวนวิญญาณจระเข้ยักษ์เขาก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมด ซึ่งเป็นวงแหวนที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับสายโจมตี แล้วก็เราจะสามารถเริ่มสู้ได้หรือเริ่มฟาร์มได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราสู้ถึงระดับความยากนะครับถึง 400 ณ ปัจจุบันเนี่ยแค่ 335 ผมก็สู้ยากแล้วนะครับ ไปต่อไม่ไหว ซึ่งถ้าใครอยากได้ก่อนนะครับ สามารถมาร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้ โดยรวมแล้วนะครับเขาบอกกันนะก็จะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท เพราะว่าเติมครั้งแรกจะถูก เติมครั้งที่2เนี่ยยอดเงินก็จะเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ฉะนั้นถ้าใครอยากได้ต้องเตรียมเงินให้พร้อมนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเขาก็จะให้เราปลูกพืช โดยพื้นฐานเขาจะมีกองดินให้เรา 3 กอง ส่วนเมล็ดเนี่ยเราสามารถหาได้จากภารกิจประจำวัน และก็ซื้อเอาด้วยเพชร 1,000 และเพชร 500 นะอันเนี้ยใช้เพชร 100 การปลูกก็จะมีระยะเวลานะ แต่เวลานั้นเราสามารถเร่งได้นะครับ เดี๋ยวเรารับของรางวัลมาเลยแล้วกันนะครับ ส่วนการปลูก ซึ่งถ้าเป็นเมล็ดขั้นสูง เราก็จะได้นี่ครับหยกดำขั้น 5 โบนัส EP 24 ชั่วโมง ถุงเงิน 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นขั้นกลางเนี่ยที่ใช้เพชร 500 จะได้เป็นหยกดำขั้น 4 EP 8 ชั่วโมงนะครับ 2 ขวด เงิน 8 ชั่วโมง 2 อัน ส่วนเมล็ดอันละ100 อันนี้จะได้หยกดำขั้น 3 1 อัน แล้วก็ EP 8 ชั่วโมง 1 ขวด เงิน 8 ชั่วโมง นอกจากนี้ก็จะมีอันดับด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถติดอันดับ 1 ได้ จะได้รับแพ็ควงแหวนวิญญาณ บุปผากินคน อันนี้เป็นวงแหวนวิญญาณ 100,000 ปีเลยนะ แต่เขาบอกนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ 400,000 ปี แล้วถ้าเราอยู่อันดับ 2 อันดับ 3 ลงมา ก็จะได้รับแพ็ควงแหวนวิญญาณเหมือนกันนะ อยู่ที่ 80,000 ปี ส่วนถ้าน้อยลงมาอีกนะครับ ก็จะเหลือแค่ 30,000 ปีเท่านั้นวงแหวนพวกนี้ ของรางวัลไม่ได้มีแค่100อันดับแรกเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในส่วนของอันดับมากกว่า100จะได้ในส่วนของใบกวาดล้างเข้ามานะครับผม นอกจากนี้นะครับถ้าเราเก็บค่ารุ่งเรืองของสวนสมุนไพรเขาก็จะมีรางวัลถึงตามค่าด้วยนะค่ารุ่งเรืองถึง200นะครับจะได้รับถุงเงิน24ชั่วโมงค่ารุ่งเรืองถึง500จะได้รับหยกดำขั้น5ถ้าถึง800นะครับจะได้เป็นในส่วนของหีบอุปกรณ์ชั้นยอดส่วนถ้าถึง 1,000 จะได้รับหินหยกดำขั้น6ถึง 1,500 จะได้รับหินหยกดำขั้น7 2,000นะครับจะได้รับใบสมัครคูณ7เนี่ย2ใบด้วยกันถ้าถึง 2,500นะครับจะได้รับหยกดำขั้น8โอ้หยกดำขั้น8เลยนะส่วนถ้าเราถึง 6,000 นะครับจะได้รับหีบกระดูกวิญญาณชั้นยอดและถ้าเราถึง 8,000 จะได้รับหีบวงแหวนวิญญาณล้ำค่าซึ่งภายในนี้ฮะก็จะมีวงแหวนอยู่ในช่วง 30,000 ถึง 50,000 ปีก็ถือได้ว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมปลูก 1,000 ไปด้วยละกัน 1,000 เพชร ซื้อมาเรียบร้อยนะครับใส่เมล็ดไปเลยปั๊บ15 ชั่วโมงครับผมในการปลูกต้นนี้ส่วนต้นพวกนี้เราก็กดรับได้เลยเนาะ เพราะว่าผมปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้นเล็กเนี่ยจะใช้เวลาแค่3ชั่วโมงเท่านั้นนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับต่อมาเราก็จะมาปาเป้านะครับเพื่อหาของรางวัลเดี๋ยวเราจะปาแบบฝึกก่อนอันนี้ผมก็จะใช้มีดฟรีนะครับที่ได้จาก quest ประจำวันเนาะเราก็จะปาให้เข้าจุดกลางนะครับ สีทองบับ ได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหได้เป็นขวด EP 2 ชั่วโมงนะครับ4ขวด8ชั่วโมงแล้วก็หินอัปเกรดเหลือมีดอีก1เล่มนะครับ ใบคูณ7มา โอ้ยยังเกลือก็หมดแล้วต่อไปไปที่การแข่งนะครับเดี๋ยวเราจะลองปาขนนกฟรีก่อนนะครับ อันนี้ได้จากกล่อง quest รายสัปดาห์ ปาให้ติดตรงกลางอันนี้ได้เป็นหีบสมบัติหยกดำคุณภาพสูงค่อนข้างเกลือนะ ฉะนั้นซื้อครับผมซื้อไปเลยก็10ไปครับผม 10,000 เพชร เราจะลองปาแบบ5นะครับคอมโบนะฮะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ2กล่องเนี้ย ของจริงต้องมาอาวุธเราต้องมี ปาไปทีเลย 5,000 เพชรบาบเข้าไป รู้สึกว่าจะไม่ออกนะครับ ได้เป็นเงิน24นะครับมา10ถุง ดูก่อนสิแล้วก็นี่ครับผมหินทิพย์ หีบสมบัติหยกดำคุณภาพสูง ซึ่ง ก็ตามนั้นผมว่าน่าจะลองปาทีละดอก ทีละดอกเข้าไปนี่ มาแล้วนะครับของที่เราต้องการ1อย่างอย่างน้อยๆก็มีต่อไปที่เราต้องหวังนะครับนั่นก็คือกล่องสีแดง สูงสุด 400,000 ปีใช่ไหม ปาปักเข้าไป ถุงเงินอีกแล้ว24ชั่วโมง ปาปักเข้าไป ถุงเงินอีกแล้ว ค่อนข้างเกลือเนี่ย ปาปากเข้าไป อันนี้อะไรเนี่ย หีบสมบัติหยกดำมีค่า สีทองน่าจะแลมากกว่าสีส้มนะครับ คุณภาพสูง อันนี้มีค่าเลยนะ เพราะมันอยู่ตรงเนี้ย โอ้ เหลืออีกขนนกเดียวนะครับ รับของตัวอย่างมาก่อน มีตัวอย่างอะไรอีก โห ถ้าเราปาถึง 1,500 นะครับ เราก็สามารถได้รับกล่องเหมือนกันนะ แต่มันจะเกินไป ตรงนี้แหละ ได้เป็นขวด EP 24 ชั่วโมงนะครับ โห นี่ก็คือของที่เราได้มาใช่ไหม เดี๋ยวเราลองทดสอบเปิดกันดูหน่อยดีกว่านะครับสำหรับหีบพวกนี้ อันไหนมันดีกว่ากัน เริ่มกันตั้งแต่หีบสมบัติหยกดำคุณภาพสูง กดไปครับผม โอ้โห หินหยกดำขั้น3เลยเนี่ย 2 เม็ดแต่เกินไปแล้ว สูงสุดอะมีโอกาสที่เราจะได้รับหยกดำขั้น9เลยนะฮะ อ่ะ ใช้ต่อ บับ ขั้น4ฮะ อีกครั้งหนึ่ง บับ ขั้น3ก็สีทองน่าจะดีกว่าแล้วล่ะ แต่ดูทรงดวงผมเนี่ยจะค่อนข้างเกลือนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นอาวุธเอาแล้วกัน ขอให้ได้อาวุธที่ได้ใช้แล้วกันนะครับ กดไปเลย บึบ ได้เป็นอาวุธนี่ครับ เทียบเชิญเป็นใต้ ผลลัพธ์อาวุธลับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage Active Skill หาตัวละครที่ได้ใช้ก่อนนะครับ Active Skill ก็ใส่ให้ตัวนี้ก็น่าจะดีนะ ความแรงของ skill ก็จะเยอะมากขึ้น อ่ะ ใส่ให้ตัว damage ไปก่อนครับผม แล้วก็ต้องไปนั่งตีบวกสินะ <laughs> ตีบวกไปครับ เงินก็ไม่มี อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องจัดบวก10นะฮะ เพื่ออัปเกรด แต่เราได้ถุงเงินมาเยอะอยู่นะ ก็น่าจะได้อยู่ครับ บวก5แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาบวก10กันต่อ ซึ่งตอนนี้นะครับ พลังโดยรวมของผมก็อยู่ที่4.5 ล้านแล้วนะ ก็ถือได้ว่าเพิ่มพลังมาเยอะพอสมควร จริงๆก็อยากจะปาอีกนะครับเนี่ย แต่ถ้าเรารอกิจกรรมครั้งหน้า ผมว่ามันน่าจะได้ของแน่นอนมากกว่านะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองซื้ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เอาสัก 5,000 นะครับผม 5 ดอก แล้วเราก็จะเปิดแบบคอมโบ 5 นะครับ ไม่ตก ไม่ติด บึ้ม โอ้โห <laughs> หีบหยกดำไม่เท่าไหร่นะ ได้เป็นวิญญาณอสูร SS นี่แหละ ซึ่งตอนนี้มีเยอะนะครับ ยังไม่ได้ทำการตีบวกเลย เพราะว่าเงินไม่มี ซื้อมาอีกสักครั้งหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะปาปากเข้าไปอีก โอ้ ได้ถุงเงิน เกิน ต้องซื้ออีกครับ กล่องอาวุธลับ หีบชั้นยอดอะมาไหมเนี่ย กล่องอาวุธลับ โอ้โห ได้เป็นเงินนะ <laughs> ไปต่ออย่างเงี้ย ต่อไม่รอแล้วนะ ต้องอีก ไม่จริง ขออีกกล่องนึง อย่างน้อยๆต้องมาอีกกล่องนึง มันไม่โผล่จริงเหรอ กดไปครับ เราก็กดตรงกลางแล้วนะงั้นก็กดให้หมดเลยครับอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ไป ไม่น่าเลย เพชรฉันเพชรหมดเลยสินะดูทรงก็คงจะได้เท่านี้มากกว่านี้น่าจะไม่ได้รับซึ่งหีบหยกดำเนี่ยมันเกลือมากๆเลยนะครับ ก็ต้องดูดิ <laughs> ออกมาแบบเนี้ย บึบ ขั้น4เหมือนเดิมเลยครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยเนี่ยก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้ก็อยู่ใต้ล่าง description ยังไงก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมกับความเกลือ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ